ธุรกิจเครือข่ายคือธุรกิจแห่งความเสมอภาค เพราะว่าถ้าเป็นธุรกิจที่ดำเนินธุรกิจแบบมีธรรมาภิบาล ในธุรกิจเครือข่ายแล้ว จะมีการลงทุนน้อยมาก ไม่ต้องลงทุนเปิดหน้าร้าน เพราะใช้เงินมาก คนทุนน้อยจะเสียเปรียบทันที คนมีเงินมากจะมีโอกาสมากกว่า ไม่ต้องสต็อกสินค้าก็ได้ เปิดโอกาสให้เรียนรู้ฟรีจากทีมงาน เพราะทีมงานอยากจะช่วยเหลืออยู่แล้ว เพราะยิ่งช่วยให้คนอื่นมีรายได้มากขึ้นเท่าไหร่ เขาก็จะได้รับผลตอบแทนจากธุรกิจที่บริษัทจ่ายให้มากเท่านั้น จะดีไหมล่ะถ้าเขาช่วยให้คุณมีรายได้มากแล้วเขาก็ได้มากตาม win-win ทั้งคู่ เป็นระบบที่เสริมสร้างโอกาสให้ทำงานกับคนที่หลากหลายอาชีพ หลากหลายประสบการณ์ หลากหลายวัฒนธรรม บนความเท่าเทียมกัน โดยไม่มีใครเป็นเจ้านาย ไม่มีใครเป็นลูกน้อง ทุกคนคือสมาชิกอิสระ ภายในระบบธุรกิจมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในวิชาชีพ องค์ความรู้ในผลิตภัณฑ์ จิตวิญญาณที่ปลุกพลังแห่งความสำเร็จลงไปเป็นชั้นๆ ต่อๆ กันไปไม่รู้จบ หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube